สวัสดีทุกคนเลยค่ะนะคะ มาพบกับแม่อ้อยนะคะ อืม เราต้องการฉากแบบนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะเจ้าเนอะ อ่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เป็นไลฟ์พิเศษเลยนะสำหรับอ่าใครอีกหลายๆคนนะคะที่ อืม <laughs> จะบอกว่าอะไรดีนะคะ จะบอกว่าอะไรดี สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีปีด้องเอาอาทุกคนเลยนะคะ มาเจ้ามาเจ้ามา เนาะบ่ายโมงเกิ่งแล้วเนาะ <laughs> สวัสดีเจ้า สวัสดีกูคู่กูคนเลยนะเจ้านะคะอ่ะวันนี้นะคะ สลิดอุทัยเจ้า <laughs> นะเจ้าเนาะอ่ะวันนี้มีประโยชน์มากๆนะคะ กับใครอีกหลายๆคนนะคะ ที่เขากำลังกำลังนะคะ หมกมุ่นกับชีวิตมนุษย์เหลือเกินนะคะ หมกมุ่นกับชีวิตที่เขาเรียกว่ามนุษย์แม่นะคะ มนุษย์แม่ที่อ่าหลงนะ <laughs> หลงทางไปนิดนึงนะลูกนะนะคะอ่ะเบาเพลงนิดนึงนะแม่ <laughs> นะคะเออหลงทางในชีวิตนะคะอ่ะ วันนี้มีประโยชน์ต้องขอบคุณหลายๆคนที่คอมเมนต์มาบอกกันพูดคุยกันนะจ๊ะแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะณวันนี้ณไลฟ์นี้นะ แม่อ้อยจะมาบอกให้ทุกคนนะคะว่า ยังไงแม่โอ้ยสวยได้ใจขอบคุณมากๆนะคะอย่าปล่อยให้หลังชนฝานะคะตอนมีโอกาสก็รีบคว้านะคะและหลายๆคนมองไม่เห็นโอกาสเลยจ้านะคะหน้ามืดตามัวอยู่นะคะหน้ามืดตามัวอยู่นะคะเออสร้อยสวยนะแม่ขอบคุณค่ะนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งลูก <laughs> นะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งลูกนะคะเออชื่อเชียงรายสวยมากๆเลย <laughs> นะคะนะวันนี้ต้องเริ่มเข้าอ่า เพราะว่าตอนนี้มันจะสิ้นปีและปีหน้าทุกคนเริ่มตั้งเป้าหมายให้ตัวเองหรือยัง เริ่มตั้งเป้าให้ตัวเองมีความสุขหรือยัง เนาะเออจะมาบอกว่า เอ่อในในยุคนี้นะคะในยุคโควิดในยุคโอไมครอนนะ <laughs> ในยุคของคุณลุงนะ <laughs> ลุงไหนไม่รู้นะคะอย่าทัวร์ลงนะทัวร์ลงไม่ได้นะคะไม่ได้เอ่ยชื่อ <laughs> นะคะในยุคแบบนี้ มีความสุขไว้ลูกนะคะมีความสุขไว้นะคะอย่าได้ทุกข์อย่าได้โศก ยิ่งยุคของลุงยุคของโอไมครอนนะ <laughs> ยุคของโควิดรอบสี่รอบห้ารอบหกนะจ๊ะเออนะคะอย่าให้หลังชนฝาแล้วค่อยคิด สวัสดีเจ้าแม่บิวสวัสดีค่ะน่ารักนะแม่บิวกับแม่นัทเนี่ย น่ารักกันเลยทีเดียวนะ แล้วใกล้ละใกล้ละนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆจ้ะขอบคุณมากๆเจ้านะคะ อย่าให้หลังชนฝา แล้วคิดหาทาง แล้วคิดถึงรายได้ จะมาบอกแม่ๆทุกท่าน นะใครที่ได้ยินได้ฟังนะคะไลฟ์นี้มีประโยชน์กับคนอีกหลายๆคนกดไลค์แล้วก็กดแชร์ ให้เขาได้มีสติ ให้เขาได้มีความคิดใหม่ ให้เขาได้เห็นโอกาสณตรงหน้าของเขาได้แล้ว เออแม่อ้อยไม่ได้มาบ่อยนะคะส่วนมากก็อยู่ในเพจนะจ๊ะเออส่วนมากอยู่ในเพจ เออ ตอนนี้ เราตามเมตาเวิร์สกันแล้วนะคะอย่าได้ตามเมตาเวิร์สเราต้องนำหน้าเมตาเวิร์ส เมตาเวิร์ส เออเคยได้ยินกันไหม Facebook Metaverse แล้วเคยได้ยิน Face Play หรือยังเห็นไหมแม่สี่สิบนะละลูกนะคะอย่าได้ด้อยหน้าแม่ อย่าได้ด้อยค่าความรู้หาได้เยอะแยะ นะคะอย่าให้อ่าการที่ เนี่ย กูเป็นแม่กูมีลูกน้อย ดูอย่างแม่บิวนี่นะคะแม่บิวชมัยพรใครก็ได้ไปติดตามนางเลย ลูกสี่ลูกสาม ทำไมเขายังทำออนไลน์ได้อะ ทำไมเขามีความคิดว่าเออการทำน้ำเต้าหู้ทุกวันทุกวันกูเหนื่อยวะ กูต้องตื่นตีสามตีสี่มาต้มน้ำเต้าหู้ ทำไมอ่ะทำไมเขาต้องเริ่มเข้ามาสู่โลกออนไลน์อ่ะ เพราะเขาเห็นโอกาสไง อย่าได้มัวคิดว่าโอ๊ยกูเลี้ยงลูกแค่นี้กูก็เหนื่อยแล้ว เฮ้ยกูไม่มีเงินทุนโอ้อีดอก มาละองค์แม่มาละนะฮะองค์อีดอกเริ่มมาละ อย่าให้หลังชนฝา อย่าให้คำว่าเป็นหนี้เป็นสินอย่าให้คำว่าไม่มีทุนแม่งมาฉุดรั้งอนาคตของมึงไว้ เงินทองไม่เข้าใครออกใคร อย่ามัวแต่อาย อายเรื่องอะไรไม่สวยอะแม่ โอ้ยรูปร่างยังไม่ดีเลยหน้าตาก็ไม่ดีจะออกกล้องยังไงอ่า พูดไม่เป็นนะแม่ทำไงคะพูดไม่เก่งเหมือนแม่เลยอะอืมนะคะ เงินทุนไม่มีอะแม่ ออนไลน์ไม่ต้องใช้เงินทุนเลยอีดอก มือถือเครื่องเดียว เน็ตจ่ายแม่งทุกเดือนทุกอาทิตย์ ใช้ให้เป็นประโยชน์สิคะ นั่งส่องแต่โอ้โห อย่าให้พูด นั่งส่องอยู่ได้ส่องทำไมลูก บางคนไปยูทูบไปหลงใน YouTube ไปหลงใน TikTok อ่ะใช่ เห็นเขาทำใน TikTok โอ้ยแต่แล้วตลกจังเลยชอบดู จ้ะ แต่ไม่นึกถึงชีวิตตัวเอง ลูกจะกินอะไร ลูกจะเรียนหนังสือที่ไหน จะมีเงินฝากให้ลูกไหม โบนัสสิ้นปีจะมีให้ลูกหรือเปล่า เคยคิดกันบ้างไหม นุ้ยมาแวว <laughs> สวัสดีค่ะพี่นุ้ยสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกภาคเลยรักทุกคนนะคะเราอาจจะเจอกันเล็กลงน้อยลงในหน้า Facebook นะคะก็ไปติดตามหน้าเพจกันได้เลยนะจ๊ะเออนะคะนั่นแหละทุกคนตอนนี้ติดตามแม่อ้อยได้ทุกช่องทางค่ะนะเพจ TikTok นะคะ YouTube นะคะโอ้โห Instagram นะคะ ได้หมดเลยค่ะโลกเจอแม่ทุกช่องทางรับรองหลอกหลอน <laughs> นะคะรับรองหลอกหลอน หลอกหลอนกันเลยทีเดียวเพราะเราเลยเพราะเราเลย เพราะเรารู้ว่าทุกช่องทางมันต้องเห็นเรา ทุกช่องทางต้องมีกูอยู่ เข้าใจไหมแต่เป้าหมายเดิมเป้าหมายยังเหมือนเดิมอะ กินโปรตีนโอ้โห แล้วไงเป็น dealer dealer อะไร dealer โบเตอร์พีแล้วไงอีก กูต้องเปิดห้าร้อยซองให้ได้วะแล้วอะไรอีก ต้องส่งต่อสัมมาอาชีพให้กับคนมากมายอีกได้วะแล้วอะไรอีก ต้องทำให้ตัวเองเปลี่ยนก่อน นี่คือหัวใจหลัก แม่แม่ทุกคนทำได้ทุกคนทุกคนฉลาดผู้หญิงทุกคนฉลาด อย่าได้กลัว หนึ่งคำสามีสองพี่พี่น้องสองสามเพื่อนบ้านโอ้โหอีดอกมึงดูกูออกกำลังกายนี่หน้าบ้านเป็นบ้านข้างบ้านข้างข้างขวาเป็นหอข้างซ้ายก็เป็นบ้านอีก รั้วจะชนกันอยู่แล้ว แล้วไงแคร์ไหมคะ no ค่ะ no ค่ะ รูปร่างกูเปลี่ยน ความสวยมาผัวหลง มีรายได้ แล้วไงคะ ต้องรอคำว่าต้องรอคำว่าหลังชนฝาก่อนเหรอ ต้องรอคำว่ามีหนี้มีสินเยอะเหรอต้องรอคำว่าไม่มีจะแดกเลยต้องรอคำว่าไม่มีเงินในบัญชีเลยเหรอ ใช่ไหม ถ้ามันเกิดภาวะ วิกฤตแบบนั้นนะคุณจะคิดอะไรไม่ออกเลย คุณต้องเริ่มทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขตอนนี้กูยังมีความสุขอ่ะมีเงินอยู่อ่ะ ลงทุนให้ตัวเองไม่ได้ขาดอะไรเลย ลงทุนให้ตัวเองไม่ได้มีการขาดอะไรเลยไม่ได้มีการเสียทุนไม่ได้มีการคือต่อยอดตัวเองได้ ชีวิตถ้ามันห้าสิบอายุห้าสิบเมื่อไหร่นะคุณจะเริ่มรู้ว่าโอ้โหชีวิตนี้โคตรมีค่าแล้วมึงจะต้องรอให้มันถึงห้าสิบเลยเหรอ ใช่ไหม ต้องรอให้มันถึงห้าสิบเลยเหรอยี่สิบสามสิบเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาตัวเองหนึ่งที่เขาเป็นอายุน้อยร้อยล้านอะ เอาความดีของเขามาทำสิเอาความดีของเขาอะมาเรียนแบบสิ เขาดูแลตัวเองเขาออกกำลังกายเขากินอาหารดีๆเขาไม่ได้กินขยะ เห็นไหม อยากหน้าเด็กก็ต้องออกกำลังกายให้เลือดให้เลือดมีออกซิเจนเยอะ เออไม่อยากปวดแขนปวดขาก๊อบแก๊บก็กินโปรตีนให้มันเยอะ ไม่อยากอ้วนไม่อยากอ่าต้องเข้าเที่ยวเข้าเที่ยวคือโรงพยาบาลก็งดหวานเยอะๆทุกทาง ป้าข้างบ้านไม่ได้จ่ายค่าน้ำมัน <laughs> ไม่ได้จ่ายค่าไฟ ใช่ไหมลูกใช่ไหมคะเออ ไม่ได้เกี่ยวกับใครเลย ต้องรอให้ตัวเองอายุห้าสิบก่อนเหรอถึงจะรู้ว่าสุขภาพสำคัญ ต้อง ให้มันถึงให้มันหลังชนฝาก่อนเหรอมีหนี้มีสินเยอะก่อนเหรอถึงต้องเริ่มออนไลน์ ต้องลูกต้องแบบโอ้โห ลดจากเคยเรียนหนังสือแบบเทอมละหมื่นสองหมื่นต้องลดมาเหลือสี่ห้าพันเนี่ยเหรอ ลดค่าในตัวเองได้เหรอ เกิดมาในชีวิตทั้งทีนี่เป็นอย่างนี้เหรออยากได้แบบนี้เหรอ ถามจริงๆไม่มีใครอยากหรอก ไม่มีใครอยาก อยากให้ชีวิตดีทั้งนั้น อย่างแม่อ้อยนี่อ่ะ ชีวิตเคยเป็นแบบไหนลูกจ้างเขาก็กลายก็ปรับตัวเองให้เป็น อ่าเจ้าของธุรกิจ ตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจได้ ต้องเป็นนักธุรกิจออนไลน์ด้วย พัฒนาตัวเองสิให้ตัวเองอยู่ในยุคที่ ในลุคที่ดีที่สุด ไม่ใช่ว่าสี่ห้าปีหันกลับมามองอีกทีโอ้โหโคตรแก่เลย กูยังได้แค่นี้เหรอเงินในบัญชียังไม่มี เสื้อผ้าลูกต้องรอขอจากเขาเหรอ อันนี้ชีวิตจริง นี่คืออดีตชีวิตจริงๆ มองเห็นโอกาสได้แล้วโอกาสที่มันอยู่ตรงหน้าคุณเนี่ย คุณดู YouTube ทุกวันคุณดูอ่าเน็ตทุกวันคุณฟีดไถฟีด Facebook ทุกวัน เสพแต่เรื่องดีๆเสพแต่เรื่องมีประโยชน์ เห็นไหม อย่ารอไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรแม่งเอาอินเทอร์เน็ตให้มันเป็นที่หนึ่งก่อนเลย อย่ามัวรอสามีอย่ามัวรออ่าเงินมรดกอย่ามัวรอในสิ่งที่เรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเงินปันผลเนี่ยเหรอ <laughs> พอกินเหรอลูก พอกินไหมคะไม่พอ วันสองวันจะได้หรือเปล่า ไม่พี่อ้อยไม่เคย ดูถูกค่าของเงินนะแต่ไหว้ทุกคืนมึงได้มาสิบบาทได้มาบาทหนึ่งได้มาแม้แต่เจอเจอเงินห้าสิบสตางค์แม่งก็ไหว้ แม่งก็ไหว้ เพราะเงิน คือสิ่งที่จะอุดรูรั่วทั้งหมด ทั้งหมดในชีวิตเงินคืออุดรูรั่วได้หมด จำไว้ ใครบอกเงินไม่สำคัญอ่ะมึงโอนมาให้กูหมดเลย เนาะโอนมาให้แม่นะลูกนะเออแม่จะไม่เปย์ผู้ชาย <laughs> เนาะเออใครบอกเงินไม่สำคัญอะโหวตทีเถอะ ใครบอกเงินสำคัญกดหนึ่งมานะฮะ ไม่ใช่ว่าโอ้โห ไม่เป็นไรผัวหาเลี้ยงไม่เป็นไรได้เงินมรดกแล้วแต่มึงเลยนะคะเออเดี๋ยวเขาถามมึงเอาเงินไปใช้อะไรนักหนามึงจะเจ็บ นะคะมึงจะเจ็บ เจ็บที่ใจ ได้เงินมาแต่เขาทวงไม่ได้ทวงอ่าตรงๆหรอกแต่ทวงทางอ้อม เห็นไหมคะ ขอบคุณค่ะนะคะน้องปริศลานะปริสาโอ้โหชื่อสวยมากหน้าตาก็ดีนะคะ อย่ามัวให้เขาแบบ เอาเศษเงินมาทิ้งให้เราอย่ามัวอย่าคิดแบบนั้นเปย์ผู้ชาย <laughs> เนาะ ผู้ชายไม่ใช่เหรอลูกนั่นแหละนะคะเออเพราะอายุป่านนี้แล้วนะคะไม่ต้องไปเราคิดได้แล้วว่าอันไหนคือเราต้อง เรียงลำดับความสำคัญตัวเองลูกครอบครัว ตัวเองต้องมาที่หนึ่งบอกลูกทุกคนทุกวันแม่รักลูกนะแม่รักลูกทุกคนเท่ากันแต่แม่รักตัวเองที่สุด อ่ะลูกหัวเราะอันนี้คือความจริง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้า เนาะ เออ เราไม่จำเป็นต้องรอเศษเงินจากใครเราสามารถหาเงินและรายได้ตั้งแต่มึงอยู่หน้าจอเนี่ยหาเลยลูก นะคะอย่าได้ละอย่าได้รอให้หลังชนฝาอย่าให้รอให้ปัญหามันมาหาเรา เราจงหยุดและปิดประตูปัญหาให้แม่งให้หมดเลยด้วยเงิน หารายได้ มองให้ออกว่าอันไหนคือโอกาสของกูวะมึงคว้าโอกาสก่อน โอกาสที่มันอยู่ตรงหน้าเนี่ยใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ยเข้าไปส่องสิ เจ้าของเจ้าของเขาเป็นใครวะเฮ้ย แล้วคนที่จะมาเป็นแม่ทีมกูคือใครวะมันเป็นใครวะมันทำจริงหรือเปล่าทำมากี่ปีกี่เดือน มันได้อะไรจากอ่าแบรนด์นี้หรือเปล่าวะ ไปส่องเขาให้หมด พอทำจากตรงเนี้ยให้มันมีรายได้ให้เกิดขึ้นก่อนแล้วเขาเอารายได้พวกเนี้ยต่อยอด อย่าเพิ่งออกจากงานประจำใครมีงานประจำใครเป็นเจ้าของธุรกิจอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งเลิก ให้ทำเป็นควบคู่กัน ให้ทำเป็นควบคู่กัน นี่บอกเคล็ดลับนะ นะคะเก้าเดือนที่ผ่านมามันก็ทำให้ทุกคนได้รับรู้แล้วว่าเฮ้ย ตัวพี่อ้อยเองมาโคตรถูกทางจากสี่ปีที่แล้วแม่งก็จับผิดจับถูกมาเหมือนกัน แต่ก็ทำด้วยหัวใจ แต่ก็ทำด้วยที่ตัวเองชอบเป็นคนแบบเนี้ย ชอบที่จะพูดที่แบบว่าหืมมึงฟังกูเหอะ เข้าใจป่ะ ในสิ่งที่มันพูดมันคือชีวิตจริงๆและอดีต อย่ามัว คิดแต่ว่ากูไม่สวยกูไม่หล่อกูทำไม่ได้กูทำไม่ได้อีดอกเงินในบัญชีมึงก็เหลือที่เดิม เออ อย่ารอเงินจากผัว เพราะเมื่อไหร่ถ้าตัวเองปล่อยผู้หญิงทุกคนถ้ามึงมีลูกแล้วมึงปล่อยตัวเองนะรับรอง ชีวิตครอบครัวแม่งพังยับ พังยับ เพราะตัวเองปล่อยตัวเสร็จปุ๊บ ปิดหัวใจของตัวเองปิดความรู้สึกของตัวเองเพราะอยากเอาเงินส่วนเนี้ยเอาไปให้ลูกให้สามีจริงไม่จริง แต่ลืมให้ตัวเองแต่ลืมโอ้ยอยากได้เสื้อผ้าจังเลยอะ โอ้ยลิปสีนี้ก็สวยอะอยากเอฟอะ ไม่เคย สุดท้ายคือ สุดท้ายคือเขาเรียกว่ากินแหนง ถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่ารู้งี้รู้งี้กูซื้อให้ตัวกูเองก็ดีเห็นไหม เพราะฉะนั้นเลือกตัวเองก่อนเป็นคนแรกไม่การรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัวเลยแต่เป็นการเพิ่มพลังให้ตัวเองแล้วเอาพลังตัวเองเนี่ยไปต่อยอด ต่อยอดให้ตัวเองสวยออกกล้องได้เห็นไหม มึงจะขายอะไรมึงจะขายเครื่องสำอางจะขายอ่าโลชั่นจะขายสบู่แม่งก็ทำได้ ทุกคนทุกคนณตอนนี้ในโลกใบนี้คือมองแต่หน้า ไม่ได้บอกสันดานมึงหรอกไม่ได้มองนิสัยเลยว่าดีหรือว่าเลววะเนี่ยอีนี่มันมาแบบไหนวะเนี่ย ไม่ได้มองเขามองแต่ภายนอกทั้งนั้น เออยิ่งอยู่ในตอตออยู่ในอ่า YouTube อยู่ในโลกโซเชียลอะเอาพูดอย่างนี้เลย แม่งอยู่ในโลกโซเชียลต้องให้หน้าตาดีไว้ก่อนแต่งตัวดีไว้ก่อน ไม่มีใครมาบอกเบื้องลึกเบื้องหลังหรอก กว่าเขาจะได้เงินแสนเงินล้านเขาต้องไปหยิบยืมใครบ้างเขาต้องโดนคำดูถูกอะไรบ้างเขาต้องมีความ ที่มุมานะแค่ไหน เข้าใจป่ะ เราอย่ามองแค่เขาว่าเขาทำแค่เขาทำออนไลน์เขาดังเขาดังเขามีเงินไหมแต่ลองพยายามด้วยตัวเองก่อน พี่อ้อยบอกได้คำเดียวว่าโลกออนไลน์มันทำให้มีเงินจริงๆมันทำให้เราพัฒนาตัวเองมากจริงๆแต่ต้องทำให้ถูกและอยู่ในจริตของตัวเอง เข้าใจไหม <laughs> ฟังเพลินเชียวฟังเพลินนะเนี่ยพวกเราเนี่ยนะคะอ่ะคืนนี้ก็ไปเจอกันหน้าเพจนะคะมาดามคาถาเศรษฐีได้นะคะไปติดตามได้เลยนะคะมาดามคาถาเศรษฐีค่ะได้ทุกอย่างที่มาดาม <laughs> นะคะอ่ะไปไปก่อนแล้วขนลุกมากๆเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวก่อน กี่โมงแล้วเอ่ยนะคะฟังแม่เพลินเลยใช่ไหมคะอ่ะยี่สิบนาทีผ่านไปนะคะวันนี้ก็อ่า เปิดไลฟ์มาแล้วก็จบไลฟ์ด้วยความสวยงามมากๆเลยนะคะอยากให้ทุกคนได้อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสร้างคุณลักษณะในตัวเอง อยากให้ทุกคน สร้างนิสัยของตัวเองใหม่เพื่อที่จะ รับมือกับโลกที่มันกำลังจะมาเข้าใจไหมมันไม่ใช่แค่โอไมครอนมันไม่ใช่แค่โควิดมันไม่ใช่แค่ไข้หวัดใหญ่นะคะมันไม่ใช่แค่โรคต่างๆมันเป็นคือยิ่งโรคมาเยอะเนี่ยนะคะรายจ่ายเราก็มีเยอะ นะคะไม่มีใครช่วยเรานะลูกนะมาไม่ทันไม่เป็นไรค่ะสวัสดีจ้าแม่ทิพย์สวัสดีค่ะนะคะไม่เป็นไรค่ะนะคะก็ย้อนเอาเนาะนะคะก็อยากให้ทุกคนสร้าง อาชีพด้วยตัวเอง คือหน้า Facebook หรือหน้าออนไลน์ คุณมีมือถือกันทุกคนอยู่แล้ว เรียนรู้เรื่องออนไลน์ให้มากๆนะคะแล้วเอาไปปรับใช้นะคะโอกาสมีตรงไหนให้เข้าไปก่อนเข้าไปเอาตัวเข้าไปคุกเข้าไปซุกอยู่ก่อน แล้วดูซิว่าตรงจริตกับตัวเองหรือเปล่าเออใช้แล้วได้ผลไหมนี่คือหัวใจหลักของการทำออนไลน์หรือเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนเนาะใครที่มาสายเป็นตัวแทนนะคะต้องเอาสินค้ามาใช้กับตัวเองก่อนแม่งใช้ได้ผลหรือเปล่าถ้าใช้ไม่ได้ผลมึงก็ทำอะไรไม่ได้ เลิกไปใหม่ เข้าใจไหมถ้ายิ่งใช้แล้วได้ผลอ่ะบอกต่อเป็นตัวแทน แค่นี้เองไม่มีอะไรเยอะและยิ่งต้องเรียนรู้ให้มากๆอย่ามัวแต่ฟังคนอื่นว่าเขาทำแล้วดีทำแล้วดีทำแล้วรวยไม่ ทำแล้วก็ต้องคิดว่าตัวเองใช้ได้ผลหรือเปล่าถ้าใช้ได้ก็พูดได้ไง แต่ถ้าใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ผลหยุดแล้วไปที่อื่น เอาไปปรับใช้กับธุรกิจของตัวเองก็ได้ใครขายของชำเนาะขายขายของในตลาดก็เอามือถือไปตั้งแล้วก็อะไรอ่ะไปเปิดหน้าไลฟ์เลยมึงจะไลฟ์ใน TikTok ชอบตรงไหนโซเชียลไหนไปเลยให้สุด เนาะมันมันทำโลกออนไลน์ต้องหมั่นทำต้องขยัน เขาเรียกว่ายอมเหนื่อยแต่เหนื่อยอย่างมีความสุข เนาะอ่ะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะคืนนี้เจอกันใหม่หน้าหน้าเพจนะคะมาดามมาดามคาถาเศรษฐีนะคะไปได้เลยนะคะใครอยากเพิ่มพลังใครอยากรู้เรื่องราวต่างๆนะคะในโลกใบนี้ความรู้นอกกรอบอยู่ในเพจ ไปแล้วค่ะรักทุกคนนะคะแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะ <laughs>